ในปี 2026 ประเทศไทยได้กลายเป็นหนึ่งในชาติที่มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ เมื่อมีรายงานว่ากองทัพไทยกำลังทดลองใช้งานระบบขีปนาวุธ RSM-56 หรือที่รู้จักกันในชื่อ บูลาวา บูลาวา ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลจากประเทศรัสเซีย ที่เดิมออกแบบมาเพื่อใช้กับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซีย การปรากฏตัวของขีปนาวุธประเภทนี้ในประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาและตั้งคำถามไปทั่วภูมิภาคอาเซียน ว่าประเทศไทยกำลังเดินหน้าเสริมเขี้ยวเล็บทางยุทธศาสตร์มากเพียงใด และนี่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในแนวทางการป้องกันประเทศของไทยหรือไม่ ขีปนาวุธ RSM-56 บูลาวาถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ถูกพัฒนาโดยรัสเซียให้สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง 6-10 หัวรบมีระยะยิงมากกว่า 8,000 กิโลเมตร และสามารถหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีนโยบายในการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ แต่ความร่วมมือในการศึกษาระบบนำวิถี การทดสอบทางเทคนิคและความสามารถในการบรรทุกหัวรบธรรมดาแบบความเร็วเหนือเสียง ก็ถือเป็นความก้าวหน้าทางยุทธศาสตร์ที่น่าจับตามอง มีรายงานว่ารัฐบาลไทยได้จัดตั้งโครงการร่วมวิจัยกับรัสเซียในช่วงต้นปี 2024 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการขนส่งจรวดพิสัยไกลจากพื้นดินสู่เป้าหมายในระดับมหาทวีป โดยไม่ต้องพึ่งพาการปล่อยจากเรือดำน้ำ ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ที่ดัดแปลงขีปนาวุธบูลาวาให้เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ของไทย การทดสอบต้นแบบของ RSM-56 ในพื้นที่ลับทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีการควบคุมอย่างเข้มงวดโดยหน่วยบัญชาการทหารสูงสุด และมีผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซียประจำอยู่ในโครงการตลอดระยะเวลา เป้าหมายของไทยในโครงการนี้ไม่ใช่เพื่อแสดงแสนยานุภาพ หรือใช้ในการรุกรานแต่เพื่อเพิ่มศักยภาพการป้องปรามในระดับยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉินทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ประเทศไทยอาจต้องเผชิญในอนาคต ไม่เพียงเท่านั้นการพัฒนาโครงการนี้ยังส่งผลต่อภาคอุตสาหกรรมและการศึกษา โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำของไทยหลายแห่งได้เข้าร่วมในโครงการเพื่อวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของขีปนาวุธในชั้นบรรยากาศ การควบคุมเสถียรภาพในระหว่างการบิน และการนำระบบ AI มาใช้ในการควบคุมทิศทาง ในมุมของประชาคมโลกหลายฝ่ายได้แสดงความกังวลว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีขีปนาวุธพิสัยไกลอาจนำไปสู่ความไม่สมดุลในภูมิภาค แต่รัฐบาลไทยได้ออกแถลงการยืนยันว่า โครงการนี้เป็นไปเพื่อการวิจัยและป้องกันตนเองตามหลักสากล และอยู่ภายใต้การตรวจสอบของหน่วยงานระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด สำหรับคุณสมบัติหลักของ RSM-56 บูลาวาที่อาจมีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับโครงสร้างของไทย มีดังนี้ ระบบนำวิถีแบบ inertial และดาวเทียม GLONASS และ GPS ระยะยิงมากกว่า 8,000 กิโลเมตร ความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายหัว ความเร็วสูงสุดเกินแมท 20 สามารถทะลุผ่านระบบป้องกันทางอากาศชั้นสูงได้ สิ่งที่ทำให้ RSM-56 โดดเด่นคือความสามารถในการเปลี่ยนเส้นทางระหว่างการบิน และการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัยที่สามารถแยกเป้าหมายปลอมและจริงได้อย่างแม่นยำ ภาพจำลองที่หลุดออกมาจากฐานทดสอบแสดงให้เห็นโครงสร้างแท่นปล่อยที่ออกแบบใหม่เป็นแบบเคลื่อนที่ได้ ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายขีปนาวุธได้อย่างรวดเร็ว และยากต่อการตรวจจับจากดาวเทียมของคู่แข่ง ภายใต้ยุทธศาสตร์ อธิปไตยอาเซียน 2030 ที่รัฐบาลไทยกำลังผลักดันโครงการนี้ถือเป็นก้าวแรกในการสร้างขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ที่ทันสมัย โดยเน้นการวิจัยเทคโนโลยีเพื่อการป้องกันประเทศโดยไม่พึ่งพาชาติใดชาติหนึ่งมากเกินไป มีการคาดการณ์ว่าหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จประเทศไทยจะสามารถพัฒนาขีปนาวุธเวอร์ชั่นของตนเองในระยะเวลาไม่เกิน 10 ปี ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สุดท้ายแล้วไม่ว่า RSM-56 จะถูกนำไปใช้อย่างไรสิ่งที่เห็นได้ชัดคือประเทศไทยกำลังก้าวขึ้นสู่เวทีความมั่นคงในระดับภูมิภาคและโลกอย่างมั่นคง พร้อมกับย้ำจุดยืนว่าอำนาจทางทหารไม่ใช่เพื่อการโจมตี แต่เพื่อรักษาสันติภาพอย่างยั่งยืน